กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ มื้อนี้สาวเหมยบ้านป่าก็ได้เดินทางมาหาทางอ่า ทางน้องไหมเพิ่นบ่ เพราะทางสาวเหมยก็บ่มาจักเทื่อเนาะ ก็ยังบ่รู้รายละเอียดเรื่องทางครอบครัวของเพิ่น ก็เลยอ่ามีหลายหลายช่องเข้ามาถ่ายทำของทางอ่า ทางครอบครัวของน้องเพิ่นหั้นแหละ เพราะว่าก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าทุกข์ยากแหละ เพราะว่าขาดเสาหลักหั้นแหละ ก็เป็นแม่ก็เป็นแม่ฮ้าง ลูกก็เป็นแม่ฮ้างนี่แหละ อ่ะ ทางเราสาวเหมยก็ได้มาทำอิฐ จั่งใดเราเข้าไปทักทายถามเรื่องราวคร่าวคร่าวของอ่าการเป็นอยู่และความเป็นมาของเพิ่นเนาะ จั่งใดก็เข้าไปโอ้ลมกับเพิ่นเลย โดย โดยทางเราก็ได้มาถึงที่เรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรือนเพิ่นก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าคือว่าจั่งใดก็อ่ะเข้าไปถามเพิ่นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีล่ะ โดยสบายดี โอ้ย อืม ทางเราก็ได้ขึ้นมาทางเรือนเอื้อยเพิ่น ขออนุญาตขึ้นเรือนเด้อ โอ้ย เราก็จะขึ้นมา ป๊า เพิ่นตำซอกตำสาดอีกเนาะทางเรือนเอื้อยเพิ่น อ่ะ ทางเราก็ได้มากับเอื้อยบุญตากับเอื้อยบัวเพิ่นเนาะ สบายดี
สบายดี
โดย
มาเป็นครั้งแรก มาเป็นครั้งแรกก็เลยขึ้นมาโอ้ลมน้ำเพิ่นว่าอยู่เป็นแนวกินเนาะเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ก็มาทางเอ้ยเพิ่น
โดย อ่ะ ทางน้องก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ
เออ
โดยโดยโดย สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดยทางเราก็ได้มาครั้งแรกเนาะ เพิ่น อ่ะ เอื้อยชื่อว่าจั่งใด
ชื่อหลาย
ชื่อหลาย
โดย
โอ้ มีลูกจักคนเอื้อย
มีลูกสามคน
ลูกสามคน
โดย
โอ้ ชื่อเพิ่นจั่ง ชื่อว่าจั่งใด ชื่อ
ชื่ออันนี้ก็ชื่อน้องไหม
โอ้ น้องไหม
โดย ผู้หนึ่งก็น้องแตง
น้องแตง
โดย ผู้ชายหั้นก็ชื่ออ้ายทิว
อ้ายทิว
โดย
โอ้ เอื้อยนี่ อ่า เป็น อ่า แม่ฮ้างเอื้อยบ่
โดยเป็นแม่ฮ้าง
แม่นบ่ โอ้ เป็นมาจักปีแล้วเอื้อย
ได้สองปีแล้ว
โอ้ สองปีแล้วเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเอื้อยขออนุญาตถาม
สาเหตุก็คือผัวไปทางมันบ่ดีนะ
โอ้
เพิ่น
เพิ่นหั้น
เพิ่นไปทางบ่ดีไปแบบติดยมติดยานี่นะ
โอ้ โอ้โอ้
ก็เลยอดบ่ได้
โอ้ บ่ได้เราก็เลย อ่า
ก็เลยแยกทางกัน
แล้วคือทางเอื้อยนี่บ่เป็นคนที่ว่าเลิกเพิ่น ปะเพิ่น
โดย
เว้าง่ายง่ายก็เราแบบว่าเฮ็ดแนวใดเพิ่นก็ยังบ่เปลี่ยนในสิ่งที่เราบ่มักเนาะเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย โดย
เอื้อยก็เลย อ่า ตัดสินใจเลิกกันกับเพิ่น
โดย
ห่างกัน อ๋อ ก็คือทางเอื้อยอะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เอื้อย
บ่
บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดนาซ้ำ
บ่ได้เฮ็ดนา บ่มีนา
โอ้ นาก็บ่มี
โดย
อืม ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือข้าวจ้ะ กินจั่งใด
ซื้อกิน มื้อใดหาเงินได้ก็ซื้อ ลางมื้อก็ไปหาเก็บผักหาหน่อไม้มาขาย มื้อใดบ่ได้ขายก็ไปเลาะขอข้าว
โอ้ ก็ถือว่า ก็คือเฮ็ดนานี่แต่ใดมาบ่หรือว่า
บ่ได้เฮ็ดแต่ใด
อ๋อ บ่มีนาบ่
บ่มีนา
อือ ค่ะก็คือว่าเนาะบ่มีนาก็คือรถไถก็บ่ได้มีแม่นบ่
บ่ บ่มีหยัง
อ๋อ ก็คือเอื้อยอยู่ในเรือน อ่า ปัจจุบันหลังนี้เดะซะเอื้อย เป็นเรือนของเอื้อยโดยตรงเลยบ่
เรือนหลังนี้ก็แต่กี้ก็เป็นเรือนของน้อง แล้วบัดนี้แหละน้องสาวได้เรือนแล้วน้องสาวเลาให้อยู่
อ๋อ แล้วเพิ่นให้อยู่
โดย
ก็เป็นดินของน้องสาวบ่
อันนี้ก็เป็นดินของไทสวรรค์ แล้วขอปลูกอยู่นำเพิ่น
โอ้ เพิ่นก็ยังใจดีเนาะที่เพิ่นหากะปลูกให้ปลูกเนาะ
โดย
แต่ว่าก็ยังบ่ได้ซื้อแม่นบ่
บ่ ยังบ่ได้ซื้อ บ่มีเงินซื้อ
แต่ โอ้ เราก็ยังอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไล่หนีมื้อใด
โดย
โอ้ อันนี้แต่ทางคือทาง อ่า น้องไหมแม่นบ่
โดย
โอ้ จักปีน้องหล้า
สิบแปด
สิบแปดปี
โดย
โอ้ แบบเจ้าหาเลิกรากัน อ่า กับผัวนี่ก็โดนเติบแล้วบ่น้องหล้า
สามเดือนสี่เดือน
สาม สามเดือนสี่เดือน
โดย
โอ้ ผัวน้องเป็นคนทางใด
ทางเวียง
ทางเวียง สาเหตุจั่งใดน้องหล้าจึงว่าเลิกรากัน
บ่ถูกกัน
โอ้ ก็คือทางที่ว่าน้อง อ่า เลิกกันนี่ก็คือทางลูกน้องก็เกิดแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้ แต่เพิ่นก็ติดต่อมาหาทางน้องอยู่บ่ตอนนี้ก็
ตอนนี้บ่ได้ติดต่อ บ่มีโทรศัพท์ติดต่อ
โอ้ เพิ่นก็แบบคือเลิกรากันนี่ก็น้องบ่เป็นคนที่ว่าเลิกกันหรือว่าต่างคนต่างไปเลย
ต่างคนต่างไป
เว้าถูกใจกันแล้วก็พากันต่างคนต่างไปเนาะ
โดย
แต่เพิ่นนี่บ่ได้ติดต่อมาหาทางลูกเพิ่นเลย
โดย
บ่ส่งเสียทางกินหยังบ่ได้ให้เลยบ่
บ่
เลี้ยงลูกก็บ่ได้ให้เลย
โดย
โอ้ เพิ่นก็บ่คิดฮอดเนาะ <laughs> ก็แนวใดเราก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ แต่มันก็เป็นไปแล้วเนาะ คนเราก็ อ่า ไผก็บ่อยากให้เป็นแนวนี้แหละเนาะ แต่มันก็เลือกบ่ได้หั้นนะ มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ โอ้ ทางเราก็เป็นน่าเห็นใจทางเพิ่นเนาะ แบบคือ อ่า มีหลายหลายเนาะ หลายช่องที่ว่าเข้ามาถ่ายทำทางครอบครัวของเอื้อยนี่ก็มีการ อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเอื้อยอยู่บ่
มี
เพิ่นมาช่วยหยังแหน่
ทาง
ข้าว
ทีมงาน อั่น เขาบ่ต้าก็เพิ่นมาช่วยข้าว ทีมงานบ่เตียงเพิ่นก็เอาข้าวมาช่วย
โอ้ โดย เพิ่นก็เอาข้าวเนาะ เพราะว่าทางเราก็บ่มีข้าวว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ว่าง่ายง่ายการกับเราอีกอย่างก็เราบ่มีข้าวนี่ก็เราสิมาขอนำเพิ่นก็มันก็ยากเนาะเพื่อสิได้เนาะ
โดย
แต่เราก็ดีคือกันที่ว่าเพิ่นได้ข้าวมามอบให้ โอ้ ก็คือทางเอื้อยเดะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วแกงหน่อไม้
โอ้ กินข้าวแกงหน่อไม้
โดย
โอ้ ก็คือปัจจุบันนี้ซะเอื้อย ก็คือทางเอื้อยนี่ อ่า ไปหาเฮ็ดเวียกหยัง
ไปเผาฮ้านให้เพิ่น เพิ่นจ้างไปเผาฮ้านให้
อ๋อ อยู่ในบ้านนี่บ่เอื้อย
บ่ อยู่ อยู่บ้านแก้งแฮด อยู่โรงงานน้ำตาลหลักสามสิบ
โอ้ บ้านแก้งแฮด
โดย
เพิ่นให้เป็นเดือน เดือนเท่าใดเอื้อย
เพิ่นให้เดือนละล้าน
เดือนละล้าน คันว่าเราเดือนละล้านก็ ก็บ่พอกินเนาะเอื้อยเนาะ
บ่พอ
เพราะว่าคือทางเอื้อยก็ครอบครัวใหญ่ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
เราสิมาซื้อข้าวแหน่ ข้าวก็ ข้าวหนึ่งก็ห้าโล ได้น้อยก็อย่า แต่เราก็บ่มีเวียกหาเฮ็ดเนาะ เพราะว่าทางบ้านเรานี่ก็ โอ้ โดยโดยโดย ทางเพิ่นนี่ก็กินนมแม่แม่นบ่
โดย
โอ้ อาหัว <laughs> เพิ่นก็ตื่นเต้นหัวได้
ตัวเต็มห้อง
อืม
จักเป็นหยังคือแอก
นอนบ่เต็มตา
แบบคือทางเอื้อยนี่ก็เป็นคนบ้านนี้แม่นบ่เอ่ย
โดย
เป็นบ้านดงบักแงว คนบ้านดงบักแงว
เป็นบ้านดงแงว
อือ ก็คือผัวเอื้อยเดะซะ ผัวที่แบบเลิกรา
คน บ้านนิคมไปทางไป อั่น แก้งแฮด
โอ้ ก็ไกลกันเติบเนาะ
โดย
แล้วแบบเอื้อยนี่ก็เอากับเพิ่นนี่ก็หลายปีเติบบ่เลิกรากันนี่นะ
ได้สิบปลายปีแล้ว
สิบปลายปี
โดย
อู้ เพิ่นจะได้เลิกรากัน
โดย
เพิ่นก็บ่ติดต่อมาหาเอื้อยเลยบ่ตอนนี้ก็
บ่
โอ้ โดยโดยโดย อ่า ทางเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้ติดต่อมาหาเอื้อยเลยตั้งแต่เลิกรากัน
โดย
อืม
ติดต่อเลย
เราก็ขออนุญาตถามเลยเนาะ อ่า ปัจจุบันนี้อายุเอื้อยเท่าใด
สามสิบสี่
สามสิบสี่ปี
โดย
โอ้ ก็ถือว่ายังหนุ่มอยู่เดะนี่ <laughs> ก็คือทางเอื้อยนี่ก็คันคือแบบมี อ่า คือ เอฟซี ทางช่องสาวเหมยเนาะมาเห็นว่า โอ้ เพิ่นนี่เอื้อยหลายเพิ่นนี่เป็นคนผู้จบผู้งามแท้ว่าซั้น อ่า อยากโอ้อยากลมเพิ่นเดะว่าสนใจแบบนี้หั้นน่ะเอื้อย คือทางเอื้อยก็แบบว่าเปิดใจแบบว่าอยากลมอยู่บ่เอ่ย
บ่ บ่อยากลมกับไผ
โอ้ เว้าง่ายง่ายยังบ่ ยังบ่เปิดใจเนาะ เพราะว่าเราก็เข็ดกับที่ผ่านมา
โด
ก็มีแต่สิตั้งใจแบบว่าหาเงินเนาะ
ก็ความตั้งใจมีแต่ว่าอยากตั้งใจหาเงินเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานอยู่
โอ้ เว้าง่ายง่าย
ซื้อซื้อน้ำให้ลูกเท่านั้น
โอ้ จุดประสงค์เราก็มีแต่ว่า อ่า หาเงินแล้วก็มาเลี้ยงลูกเนาะ ครอบครัวเนาะ
โดย
เว้าง่ายคือเอื้อยนั่นแหละเป็นอ่าเสาหลักให้ครอบครัวให้ลูก
โดย โดย
โอ้ โดยโดย เพิ่นก็คือเมื่อก่อนก็ เพราะว่าทางผัวเอื้อยน่ะเพิ่นเป็นคนหาเนาะ
โดย
แต่พอเลิกรากันแล้วเราก็เป็นฝ่ายที่ว่าหาทุกอย่าง
โดย
โอ้ เราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็แม่นเนาะ
โดย
โอ้ ก็คือปัจจุบันนี่คือ อ่า ห้องน้ำเอื้อยก็มีบ่เอื้อย
บ่ บ่มี
ห้องน้ำก็บ่มี
บ่มี
คือไฟซะเอื้อย เอื้อยใช้นำไส
ไผก็ขอต่อนำเพิ่น
โอ้ ไฟก็ขอต่อนำเพิ่น
โดย
อ่า น้ำก็คือกันบ่
น้ำก็คือกัน น้ำก็ขอ ขอใช้นำเพิ่นนะ
อืม ก็ถือว่าขาดหลายอย่างเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โอ้ บ่จัก อ่า ฟืนไฟเพิ่นแหน่ น้ำแหน่ ห้องน้ำแหน่ คือว่าแหละห้องน้ำก็ คือว่าปัจจุบันนี้ก็คันเราขาดห้องน้ำมันก็ยากยากเอื้อยเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าห้องน้ำเราก็ต้องใช้หยังก็คือว่าหั้นแหละ ไฟคือกันเนาะ น้ำคือกัน
โดย
แต่เราก็ยังอาศัยเพิ่นอยู่
โดย
โอ้ แล้วเราใช้เราก็ อ่า จ่ายเงินนำเพิ่นแม่นบ่
ก็ อือ เทื่อบ้านเรามีเงินเราก็ใช้นำเพิ่น เราก็จ่ายนำเพิ่น มื้อใดเราบ่มีเราก็บ่ได้ใช้บ่ได้จ่าย
อืม เว้าง่ายง่ายก็เราก็บ่มีเนาะ
โดย
จักสิหาจั่งใด นี่คือทางเอื้อยนี่ ไปอยู่บ่ตอนนี้ก็ไป อ่า แบบว่าเผาถ่านให้เพิ่นก็
ไปแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ไปนำสี่มื้อนี้แล้ว
เป็นแนวใดจั่งบ่ได้ไปเอื้อย
เพิ่นเพิ่นให้หยุดงาน
เพิ่นให้หยุดงาน
โดย เพราะว่าเพิ่นเว้าว่ามื้ออื่นจั่งไป เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด อั่น ร้านยังบ่แล้วเพิ่นว่านะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ด อ่า เกาะร้านใหม่แม่นบ่
โดย
เกาะร้านใหม่แล้วก็ คือพอเราไปเผานี่หา ไปเผาเราเข้า เราเข้างานจักโมงซะเอื้อย
เราเข้างานแปดโมง
เข้างานแปดโมง
โดย
โอ้ เข้างานแปดโมงแล้วก็ อ่า จักโมงสิเลิกงานซะ
หกโมง
หกโมง
โดย
เผื่อมาฮอดพี้ก็ค่ำ
ได้ย่างก็แปดโมงฮอด
<laughs> เว้าง่ายง่ายรถเอื้อยก็บ่มีแม่นบ่
บ่มี
โอ้ ก็ยากอันซุแนวเนาะ
โดย
โอ้ โดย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  ก็คือว่าข้าวน้ำจำปาเพิ่นก็ยังได้ขอหรือว่าได้ซื้อเนาะ
โดย
คันมื้อใดเราหาเงินได้แหน่ก็ซื้อนำ
โดย
คันมื้อใดเราบ่มีเราก็ขอ
ขอกิน
โอ้ เว้าง่ายง่ายก็เนาะ ตาอิโตนเพิ่น คือทางเรือนของเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้มี อั่น แนว อั่น ปิดเนาะ
โดย
ก็คือทางเรือนเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้มีฝาแบบฝาปิดประตูเนาะ ยังบ่มีอยู่เลย
โดย ยังบ่มี
ยังเอาอ่า ผ้าเพิ่นขังไว้อยู่ <laughs> ประตูเพิ่นก็ยังบ่มี โอ้ โดยโดยโดย อะ ทางน้องก็ได้ อ่า มาหาทางเอื้อย ทางน้องก็ดีใจเนาะ เพราะว่าสิได้มาถ่ายทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งว่าซั้นซะ อ่า วอนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ถ้าเพิ่นเข้ามาเห็นทาง อ่า ช่องสาวเหมยเนาะ หรือว่าอยากสะ อ่า ช่วยเหลือทางเอื้อยหลายเพิ่น ทางครอบครัวเอื้อยหลายเพิ่นเนาะ ก็สามารถ อ่า ติดต่อมาได้ทางช่องสาวเหมยก็ได้ เพราะว่าสาวเหมยพร้อมเป็นสะพานบุญให้ทางครอบครัว อ่า เอื้อยหลายเพิ่น เอื้อยเนาะ โอ้ ทางเราก็บ่ได้ อ่า สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อเอื้อยเด้อ โดย สบายดีเอื้อย โดย สบายดี โดยเนาะ ทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปถ่ายทำทาง อ่า ครอบครัวของเอื้อยหลายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่า มาฮอดนี้สาวเหมยก็ได้ขอตัวกลับก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดี